ในยุคนั้นอ่ะจอ Sony เป็นมือถือที่จอดีมากๆเลยตัวหนึ่งก็ใช้แค่ดู YouTube ฟังเพลงเปิดข่าวอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BOXBIT Channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับตัว Sony Xperia Z3 นะครับ ตัวนี้ออกมานานมากๆแล้วตั้งแต่ปี 2557 หรือปี 2016 ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวท็อปของสมัยนั้น และตอนนี้มันถามว่าผมเอามารีวิวทำไม <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วมันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็จริง แต่ว่าตอนที่ผมได้เปลี่ยนโทรศัพท์จากเครื่องหลักใช่ไหมครับ แล้วก็ผมไม่มีเครื่องสำรองใช้ ผมก็เลยได้ตัวเนี้ยมาเป็นสำรองในราคา 1,000 บาท ใช่ครับ มันถูกมากๆ <laughs> แล้วก็ผมได้ลองใช้เป็นเครื่องหลักสัก 2-3 วันดู ผมว่ามันค่อนข้างจะอืด แต่ว่าถามว่าอืดมากไหม ตอบในการใช้งานพวกFacebook Line IG อย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันค่อนข้างอยู่ได้นะ แต่เพียงแค่ว่าการเข้าแต่ละอย่างอ่ะ มันอาจจะรอนิดนึง เพราะว่าด้วยอายุของมันแล้วก็ค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ สเปคตัวนี้นะครับ เป็น CPU Snapdragon 801 นะครับ ซึ่ง 801 เนี่ย มันเป็น Snapdragon ที่ตัวแรกๆ ตัวต้นๆเลยของตัวท็อป เมื่อสมัยก่อนนั้น ก็ตอนนี้เป็นแรม 3 นะ น่าจะแรม 3 เนี่ยผมลองเช็คดูก่อน เนี่ยครับ เป็น Snapdragon 801 GPU เป็น Adreno 330 นะครับ โอ้โห ซึ่งในยุคนี้อยู่ประมาณ 650 หรือเปล่า <laughs> ค่อนข้างเก่าแล้วตัวนี้ ส่วนแรมตัวนี้ให้มาอยู่ที่3 กิกนะครับ ความจำของเครื่องที่ผมได้มานี้จะเป็น 16 กิกะไบต์ ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 ขนาด จะเป็น 16 กิกกับ 32 กิกนะครับ ส่วนแรมจะมีแค่ขนาดเดียวคือ 3 กิกนะครับ ก็ Android ครับ Android ตอนนี้ตันได้แค่ 6.0.1 ซึ่งตอนเปิดตัวนั้นน่ะ เป็น Android 4 <laughs> เป็น Android 4 นะครับ อัพมาถึงได้ 6 เลย ก็แบตเตอรี่ประมาณ 3,000 3,200 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้มันจะขึ้นประมาณนี้ ก็จอของมันเนี่ย ผมว่าในยุคนั้นอ่ะ จอ Sony เป็นมือถือที่จอดีมากๆเลยตัวหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เป็นจอ IPS 1080p นะครับ หรือ Full HD แต่ขนาดหน้าจอจะอยู่แค่ 5.2 นิ้วนะครับ สีสดสวยดีจังเลยครับผมว่า แต่ว่า ตรงเนี้ยที่เห็นในกล้องเนี่ยคือตัวที่ผมได้เนี่ยมันเป็นตำหนิตรงนี้จอมันจะเหมือนเป็น dead pixel แต่ว่ามันทัดได้ ผมก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าเอามาใช้เป็นเครื่องสำรองแทนเครื่องหลักไว้ก่อน นะครับ เอาครับมาดูดีไซน์รอบตัวนะครับ อันนี้ดีไซน์เครื่องหน้าจอนะครับลำโพงด้านหน้าจอนะครับ จะมี 2 จุดคือจุดตรงนี้ กับจุดนี้จะเป็นสเตอริโอนะครับ แยกซ้ายขวา ด้านหลังจะมีเขียนว่า Xperia จุดเด่นของ Sony เขาเลย แล้ว โลโก้ Sony นะครับ สัญลักษณ์ NFC แล้วก็เลนเป็นเลน G นะครับ น่าจะเป็น G Master รู้สึกว่า 20 ล้าน 20 ล้านตอนนั้นอ่ะ ผมว่าเทพมากๆเลย แต่ว่ามาถึงในตอนเนี้ย มันค่อนข้างจะถ่าย ในที่มืดอ่ะ ค่อนข้างแย่แย่มากๆ ที่แสงสว่างอ่ะ มันก็พอมองออกนะ แต่ว่าพวกสีสัน contrast พวก shadow อะไรต่างๆอ่ะ ผมว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ ถ้าถ่ายเอามาถ่ายเล่นๆนะได้อยู่ ถ้ามาใช้งานจริง ผมว่าไม่ได้จริงๆ ด้านข้างเครื่องนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือจุดเด่นของ Sony สมัยก่อน ซึ่งสมัยเนี้ย Sony อ่ะมันไม่มีแบบนี้แล้ว มันเป็นเขาเรียกว่าสายชาร์จแบบแม่เหล็ก เคยเห็นแบบ MacBook Pro MacBook Air ไหมครับ รูปทรงก่อนของตัว Retina มันจะเป็นแบบ MagSafe แปะ แป๊กตรงนี้เข้าไปเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ Sony มันจะเป็นแม่เหล็กขั้วดูดแล้วก็ติดตรงนี้เลย สามารถดึงออกได้เลยง่ายๆ ไม่ต้องไปเสียบ USB แบบช่องนี้ โอเค อีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่micro SD card นะครับ แล้วก็ซิม ซิมนี้จะใส่ได้แค่ซิมเดียวนะครับ ตรงนี้ เป็น nano SIM แล้วก็ อันนี้ปุ่ม power อันนี้ปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะครับ ส่วนนี้ปุ่มใช้ชัตเตอร์ ซึ่ง Sony เนี่ยมันมีข้อดีอย่างเนี้ยคือเวลาเรากดชัตเตอร์อ่ะมันจะ เหมือนล็อกโฟกัสอ่ะ เหมือนล็อกโฟกัสแบบกล้องดิจิตอลนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันจะล็อกโฟกัสเหมือนแบบเราปรับโฟกัสปุ๊บ เสร็จแล้วก็กดถ่าย แชะ ได้เลย ทำเหมือนเป็นตัวกล้องเลย อันนี้จุดเด่นของ Sony นะครับ โอเค ต่อไป ด้านบนด้านล่างก็ไม่มีอะไรแล้วอ้อด้านบน มีช่องหูฟัง 3.5 นะครับ อยู่ด้านบนนี้ ตัวนี้มีระบบเสียงด้วยนะครับ เป็นระบบเสียงของ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นของอะไร แต่ว่ารู้สึกว่ามันจูนให้เสียงอ่ะ มันชูจุดเด่นเรื่องเสียงด้วยของ Sony ตัวหน้าจอนะครับ อันนี้ที่ผมใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ก็คือจะมีประมาณนี้นะครับแอป ก็ถามว่าเร็วไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลอง test YouTube ก่อนนะครับ YouTube เนี่ยค่อนข้างจะรอสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วมันถึงจะเข้ามาได้ แต่ว่าการถูการเลื่อนอะไรเงี้ย ผมว่าก็ยังทำได้ดีนะ ถ้าเกิดเอามาดู YouTube ผมว่ายังดีอยู่เลย มาเทสเรื่องเสียงลำโพงกันนะครับว่า จะเป็นยังไง อันนี้เปิดสุดนะครับ เดี๋ยวผมกรอไปเลยดีกว่า
Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.
โอเค เสียง YouTube ผมว่าถ้าที่ฟังจากหูจากที่ฟังตรงๆนะ ผมว่ามันค่อนข้างอยู่ระดับกลางๆ แต่ความดังอ่ะค่อนข้างจะเบามากๆ ไม่ค่อยดังขนาดเมื่อกี้เร่งสุดยังไม่ค่อยจะดังเลยใช่ แต่ว่าการทำสเตอริโออ่ะมันดีอยู่แล้วของ Sony เพียงแค่ว่าระดับเสียงอ่ะมันอาจจะสู้ยุคนี้ไม่ได้ แล้วก็พวก dynamic พวกย่านเสียงต่างๆอ่ะอาจจะอยู่ระดับทั่วไปกลางๆนะครับ ไม่ได้เด่นด้านใดด้านหนึ่ง โอเค ก็การใช้งานทั่วไปผมว่าดีเลยลื่นไหล เพียงแค่ว่าอย่าใช้เป็นเครื่องหลัก <laughs> ได้แค่ว่ามาใช้สำรองอะไรอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ตอบเฟซตอบไลน์ได้สบายเลยเข้า Shopee นะครับ เนี่ยมันจะรอแป๊บหนึ่ง เพราะมันค่อนข้างทำงานหนักใน CPU ในตัวเก่า ยังไม่มีขึ้นเลย โอเค ส่วนเรื่องเกมผมไม่ได้ลงเกม test มาให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ไหวอยู่แล้วล่ะ <laughs> ตัวนี้มันค่อนข้างเก่าแล้วด้วย CPU ด้วยสเปคของมัน ก็ค่อนข้างจะเล่นอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ถ้าเกิดใช้ก็ใช้แค่ดู YouTube ฟังเพลง เปิดข่าวอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคนะ ในราคานี้ ก็โทรไว้โทรรับสายได้ใช่ โทรเข้าโทรออกได้ ให้คุณ ป้าคุณตาคุณยายใช้ผมว่าโอเคได้อยู่ในราคาประหยัดแบบประหยัดสุดๆ เพราะว่านอกเหนือนั้นมันก็ มีตัวเลือกอื่นอีกนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในตัวท็อปอะ ตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างน่าจะลองหามาเล่นดูนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แย่เลยจริงๆ โอเค วันนี้การรีวิว Sony ตัวนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันเป็น ตัวที่เก่าแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะรีวิวมากกว่านี้แล้ว เพราะว่า มันค่อนข้างจะจำกัดในการใช้งานจริงๆแล้ว โอเคสำหรับผมช่อง BOXBIT Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ